ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็กลับมาติดตามอัปเดตแอป Adpocket แฮกรันเพิ่มแต้มอัตโนมัติกับ Adpocket อีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ มีรูปหมูเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แปลว่าเราเนี่ยได้แฮก แปลว่าอะไรอะ แต้มแฮกเนี่ยมันเด้งเข้ามาแล้วนะครับ ก็จากก่อนหน้านี้นะครับผมมี เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แต้มนะครับ ก็เรามาดูกันเลยครับว่าเราจะได้กี่แต้มนะครับ ครับก็ โหเสียงรถนะครับ ก็ตอนนี้เราไป ดูกันเลยครับ ว่าตอนแรกนะครับมันมี เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แต้มนะครับ ตอนนี้เราไปเข้าไปดูกันครับว่ามันขึ้นมากี่แต้มนะครับผม อ่าครับ ก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ดีพอสมควรเลยตอนนี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ถ้าใครอยากแฮกรันเพิ่มแต้มอัตโนมัติแบบผมนะครับ ก็ ผมได้ทิ้งลิงก์ที่เอาไปเชื่อมกับโปรแกรมแฮกไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ก็ใครที่มีบัญชีเก่านะครับ บัญชีเก่าเนี่ยไม่สามารถเชื่อมกับโปรแกรมแฮกได้นะครับ ต้องสมัครบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะบัญชีใหม่เนี่ยมันเป็นบัญชีที่ ต้องเอาไปเชื่อมกับโปรแกรมแฮกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โหลดจาก Adpocket โดยตรงนะครับ มันต้องเอาไปเชื่อมก่อนนะครับผม แล้วโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดแอปหน้านี้ให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือแม้แต่แอปเดียวนะครับ โหลดให้หมดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง สามนะครับ ก็กรอกข้อมูลของคุณนะครับ กรอกข้อมูลให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ทำการออกจากระบบนะครับ หรือว่าออก จากแอปนะครับ แล้วทำการปิดเครื่อง ปิดเปิดเครื่องนะครับ ทำการปิดเปิดเครื่องแล้ว เปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลับมาที่หน้าแอปเหมือนเดิมนะครับ แล้วทำการ แล้วทำการรอนะครับ รอประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะทำการแฮกรันให้นะครับผม ก็ ช่วงนี้มันก็ ไม่ไม่นานนะครับ รอไม่นานช่วงนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบถึง ยี่สิบ นาทีมันก็แฮกแล้วนะครับ ถ้ามันแฮกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีคำว่าคุณได้รับ ห้าร้อย point นะครับ แล้วจะกลายเป็นจากเดิมนะครับมี สองร้อย point นะครับ แล้วจะกลายเป็น เจ็ดร้อย point นะครับ แปลว่าถ้ามันขึ้น เจ็ดร้อย point ปุ๊บเนี่ย แปลว่าคุณเนี่ย จะเริ่มทำการแฮกรันได้แล้วนะครับ ก็สามารถเปิดเน็ตไว้ตลอดวันนะครับ แล้วมันก็จะทำการแฮกให้นะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ